ปะว่า เด่นที่พาเราไปไหน
ที่พาไปเลยนี่แหละผลิตภัณฑ์ชุมชนของดีสตูล
เอาไปกันนั่นไป
ไปฮัลโหลเขาไปฮะเอ็มพาเราวิ่ง
นี่เป็นสีธรรมชาติ ที่ได้มาจากใบมังคุด ใบมังคุดเนี่ยที่เราทำใบมังคุดเพราะว่าในชุมชนเรามันมีต้นมังคุดเยอะ ในการสกัดสีเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ6-7 ชั่วโมง
ครับ
พอได้ทีแล้วก็เอาใบมันทิ้ง
กระบวนการต่อไปทำมันคือแล้ว
ก็คือมัดลาย
เขียนของผีวันนี้ผี
อันนี้จะเป็นก้อนห้อย
ใช่มัด
ครับ
อันนี้เป็นลายทองฟ้า
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
จุ่มแช่
จอสระไอจุ่ม
จุ่ม 10 ประมาณ10 นาที
จุ่มลงไป
10 นาที
สายเพราะว่าจุ่มลงไปแล้วก็ย้ำมาในให้ซี่มันคาวในนี้
ให้มันซึม
เฮ้ยบ้าว
เพราะว่า
เลยแล้วปันบือมานั่งตรงนี้นี่
อย่างเรื่องไม่บายใจ
ปันบือแล้ว
พอดีเบ้ายี่ไปโคเมีย
ถึงกา
ที่นั้น ยังห้าคนทำคันมากให้เบ้าไม่ได้ดิ
ขันมากเนี่ย
ใช่
เฮ้ย คลองเลยกันนั้นดิมาพบกับปะว่านี่
ปันพือแล้วป้าว่า
เดี๋ยวปะว่าจะพาไปเลยทีก็ทำกันมากไง
ที่ไหนป้าว่า
ทีละงูนี่เลยตะลุไซ
นี่เตะแขนี่
เคนี่เลย
ลงเลย
ไป
นุ่มเทมะทำเนี่ยเขาเรียกว่านุ่มอะไรวะ
มูงากูล่า
บูงากูล่าแปลว่า ดอกไม้น้ำผึ้ง
ดอกไม้น้ำผึ้ง
เขาใช้ ทำในเนื่องโอกาสอะไรคะนุ่มนี้นั่น
ในโอกาสไปข้อสาว
ทำไมต้องใช้น้ำผึ้ง ความเชื่อของคนสมัยแต่ก่อนเนี่ยทำไมเขาถึงต้องเวลาขอสาวจะต้องใช้น้ำผึ้ง
เขาว่าให้หวานเหมือนกับน้ำผึ้งให้เข้มเหมือนกับเกลือ
รักของเราวะ
ให้เหมือนกันนั่นแหละ
ก็คือมันมีทางว่านเลยก็มีทางเข้มโอ้เลยทุกคนนะครับตอนนี้กระบวนการนี้แปลว่าสำคัญเพราะว่าจะต้องเร็ว จะต้องดึงให้เร็วดึงให้เร็วดึงให้เร็วจากน้ำผึ้งเทวาสีเหลืองให้กลายเป็นสีขาวเหมือนลูกเป็ดข้างหน้าให้ได้
สำคัญคือมันร้อนด้วย
ถูกต้อง
บิ๊ก บิ๊กบิ๊กบิ๊ก โยนไหนที่ได้
นี่ลองชิมเลยเนาะ
เปล่าว่าเรามาเลยกันเปล่าว่า
ชิมเลย
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ยนี่บุ๋ยก้อยนี่
อร่อยไหม
เอาบ้าว
พบกันแล้วเลย
พบกันแล้วเลย
ปันเรือเต้น
ปันปือในนี้กระโดดมาแต่เราใส่แล้วเนาะนี่มันนี่เราอยู่ที่เราใส่แล้ววันลาว
อย่างอะไรเลยมั่งเดี๋ยวจะพาผมไปเลยผมไม่อยากจะลบบ้าน
นี่เลยจะพาไปทิ้งเลย
ที่ไหนเปล่า
เราได้มาแล้วเนาะเขาเรียกว่าขนมระบำบำอะไรอะไรระบำบำบำบะอะไรสักอย่างเลย
ขนมระบำ
มันเกี่ยวกับระบำระบำระบำ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่แล้วที่ผมได้ยินมาไม่ใช่ระบำ
ปันพือดาว
ก็เรียกขนมบำบะ
บำบะ
ใช่ขนมบำบะ
เฮ้ยแล้วปันพือดาว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไป
เราไปลองกันเลย
ไป นุ่มอะไรเชื่อมาที่มาทำนี่
คนแต่เรียกก็เรียกน้องบัมบ้าแล้วติ้งเราก็เลยว่าบัมบ้าตามแต่ว่าความหมายมันเราก็ไม่รู้อะไร
ไอ้นี้เขาเรียกว่าขนมบัมบะใช่ไหมมา
ถ้าว่าขั้นต้นนั่นเนาะแต่ถ้าว่าเราเริ่มต้นนั้นเราต้องหาเปล่าแก้แล้วตีมาทำเป็นตีใส่น้ำตาลเลยแต่ว่าเราจะชอบน้ำตาลอ้อยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลข้าวอย่างนี้เราผสมเลยเราก็เอาแป้งข้าวเหนียวหลาแล้วเนาะเอามาย้ำกับน้ำอุ่นๆน้อยๆมันจะได้นิ่มมันก็ได้ฟูกูผัดบนดอกบัวเลย
นี่สีเป็นสีปนีนี่คือใช้ได้ครับนี่
ใส่น้ำใบเตยน้อย
ๆจิ้มเลยจิ้มเลย
ได้แล้ว
เรา
เดี๋ยวเอา
มันเป็นขนมโบราณที่ว่ามีทีเดียวในสตูลด้วยซ้ำนะครับ
เลย
ว่า
ปั่นเบอร์
เตียอะไรนะครับ
เฮ้ยนี่เบอร์เพียงไอ้เบอร์
ยาข้าวเลยกู
เนื้อเลยอ่ะ
นี่แหละเบอร์ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินเลยสิดิพี่เคยมั้งไหมน้ำชุบก็ได้หรือว่า
เฮ้ยยังข้าวก็ยังถึงกับน้ำชุบก็ยัง ได้ไป
โอเค เนี่ยบ่าวว่าที่ต้นว่าดิบลีเคยคั่วต้นว่านี่
นี่แหละแล้วเคยคั่วสมุนไพรบ้านวังนาใน
ที่วังทรายทอง
วังทรายทองโน่
โอ้น่ากินจังเลยเนาะ หอมไหมตา เนี่ยบ่าว
น้ำมาเอ้ยน้ำลายย้อยเนาะ
อยากไปอะไรกู นี่ก็กินกับผักข้างๆเรือนเรา เป็นเมนูแคบๆนั่นเนาะมันว่าเวลาไปไหนๆปะนี่ ไม่ผ่ากับข้าวนี่ผมว่าผ่า ไอ้ดิบอีก ไอ้เคยคั่วสมุนไพรอันนี้กูว่าจบเลย
จบเลย
พอเราเคี่ยวทุกกับมันก็ตัวกุ้งอะมันจะมีกุ้งแห้งอยู่กับเราตัวอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ไม่เอาดิเอาแข็งๆดิ
แข็ง
กิน
ไม่ได้แล้ว
ว้า
โอ้ย
อ๋อตัก ต้นหลงตักเส้นอย่างนี้
มันฟินอย่างแรง เฮ้ยลองจิ้มได้อร่อยร่อย
อย่างแรงเลย
ร่อยยิ่งอะไร
ผมว่าของดีในสตูลเรานี่แต่ว่ามันมีความอร่อยแบบนี้ มันขลุดเลย
ใช่ แต่ว่ายังก้าวคนอื่นเพราะว่าก็ยังไม่รู้เลยเราบุเราคนตูนนี่แหละเนาะ
ใช่
ต้องช่วยกันโปรโมทถ้าเกิดเราบอกเราคนตูนไม่ช่วยกันแล้วใครจะมาช่วยเรา
สตูลมันเป็นจังหวัดเล็กๆก็จริงนะแหละแต่ว่าคือมันเต็มไปด้วยคุณภาพเนาะทั้งทะเลภูเขาน้ำตกแล้วก็เนี่ยผลิตภัณฑ์ของกินอาหารเครื่องใช้ทั้งหมดเนี่ย
ใช่
โดยคนสตูลเราทำได้หมด
ทำได้หมดเลย
ทำได้หมดเลย